ช่วยเก็บเสียงไปไล่ประยุทธ์ด้วยนะครับ ร้อยไม้ร้อยไม้ โอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้พี่น้องประชาชน ผมว่าไม่ใช่แค่หาดใหญ่ เมื่อกี้ผมมาจากปากบาลา ก็มีหลายคนตามมาที่นี่ แต่ดูดูแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับ สงสัยเราจะมีสสภาคใต้แล้ว ผมว่ามีพรรคบางพรรคนอนไม่หลับแล้วพี่น้องครับ
เข้าโรงพยาบาลแล้ว
พี่น้องประชาชน ที่เคารพรักครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกล ผมอยากจะเริ่มต้นการปราศัยด้วยประโยคนี้ สัจจังเว อมตะวาจา คุ้นๆกันไหมครับประโยคนี้มาจากไหน มันอยู่ในกำกับของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง เป็นพรรคการเมือง ที่เขาบอกว่าต่อให้ส่งเสาไฟฟ้า ก็ได้ที่นั่งสส เขาบอกว่าพรรคการเมืองนี้ เป็นพรรคการเมืองเก่าแก่
แมงสาบ
ท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไปพรรคการเมืองนี้ไม่เคยสูญพันธุ์แต่ดูไปดูมาเห็นพี่น้องมารวมตัวกันตรงนี้สงสัยจะสูญพันธุ์ครับพี่น้องครับ ทำไมผมถึงต้องเริ่มต้น คำว่าสัจจังเวอมตะวาจา เพราะในการเลือกตั้งเมื่อปีหกสอง พรรคการเมืองนี้ ประกาศเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งภาษาบาลีนี้ มันแปลว่า คำสัตย์และไม่ตาย แต่ดูเหมือนว่าหลังจากลั่นวาจา ว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ดูเหมือนคนพูดจะตาย เพราะปรากฏว่าเพราะปรากฏว่า พรรคการเมืองนี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นเถลิงอำนาจและทำให้พวกเราต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลที่เอาเปรียบประชาชนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ สำหรับผมพี่น้อง สำหรับผม คนบ้านผมซึ่งผมเกิดภูเก็ตแม่ผมคนนครศรีธรรมราช คนที่พูดอย่าง แล้วทำอีกอย่าง เขาว่าคบไม่ได้ครับพี่น้องครับ จะมาประกาศลาออกอะไรก็ไม่สนใจละ เพราะในท้ายที่สุด พอมีพรรคการเมืองนี้ มันทำให้สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเสียงที่ควรจะเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านมากที่สุด ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจควรจะเป็นนายกรัฐมนตรี กลายเป็นว่านายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า หรือคนล่าสุด กลายเป็นพลเอกประยุทธ์ซึ่งมีเซลล์สมองแค่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
โอ้ โอ้
แล้ววันนี้ พวกเราก็ต้องเจอกับชะตากรรมทั้งค่าไฟแพง นี่มองไปคอนโดเห็นไฟเปิดอย่างนี้ไฟแพงละสิ แล้วถามว่า ภาคใต้ของเรา สัญญานักหนาว่ายางจะแพงยางจะราคาดีเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องครับ
มันแพง มันแพงที่ดาวอังคารนู่น
ผลงานของพรรคการเมืองนี้ จึงทำให้เราต้องอยู่กับวงจรแบบนี้ ซึ่งผมไม่อยากจะใช้คำว่าอุบาทสักเท่าไหร่
มันเปรตนี่
หลังจากนั้นพี่น้อง พอเรามามอง ที่เขตนี้บ้าง ต้องบอกว่าเขตนี้เนี่ยเราจะไปว่าพรรคเก่าแก่ไม่ได้ เพราะเขตนี้พรรคที่ชนะคือพรรคของ พลเอกประยุทธ์ในวันเวลานั้น แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ พวกผมพรรคก้าวไกล และเพื่อนของเรา ที่มีวันนั้นคือผลิตนี่แหละ ไปทำรัฐธรรมนูญเพื่อแก้ไขให้ปลดล็อกท้องถิ่น อยากให้มีผู้ว่ามาจากการเลือกตั้ง อยากให้บ้านเมืองของเราให้พี่น้องของเราเป็นผู้ตัดสินเองว่าอยากจะใช้เงินไปทำอะไร อยากจะใช้อำนาจแก้ปัญหาอย่างไร ไม่ต้องรอให้กรุงเทพมาตัดสิน ปรากฏว่าสสหาดใหญ่ตรงนี้พี่น้อง ไม่รับหลักการร่างนั้น สรุปว่าจะไม่ให้คนหาดใหญ่เขาได้มีอำนาจในการตัดสินใจบ้านของตัวเองหรืออย่างไร วันนี้ ความไม่พอใจต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่า ความไม่พอใจนี้ หลั่งไหลออกมา เป็นพี่น้องประชาชนนับหมื่นคนที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งต้องบอกเลย ว่าเครดิต ของคนที่ทำให้พี่น้องมารวมตัวกันตรงนี้มากที่สุดไม่ใช่ใครก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพวก วันนี้ตาสว่างแล้ว ต้องขอบคุณเขา ที่ทำให้พวกเรา ซึ่งเป็นพลเมืองที่อดทนไม่ไหว เพราะครั้งนี้ เราจะใช้ปากกา ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาเพื่อขีดฆ่าเผด็จการให้พลเอกประยุทธ์ไปเลี้ยงหลานได้แล้ว
อย่าเลี้ยงหลานอยู่เปล่าๆก็พอ
พูดถึงจุดยืนทางการเมือง พี่น้องก็คงทราบดี ว่าพรรคก้าวไกล เรามีจุดยืนที่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้น ว่าเราไม่เอาสามปอ ถามใครเราก็พูดแบบนั้น จะถามกี่ครั้งก็มีความชัดเจน ถามพิธาไม่เคยมีความลังเลในหัวใจ เพราะเรารู้ ว่าถ้าเราต้องการแก้ปัญหาของประเทศ เราไม่สามารถที่จะสังฆกรรมกับสามปอได้ เพราะถ้าเราอยากจะปฏิรูปกองทัพ เรา อยากจะยกเลิกเกณฑ์ทหาร มีพลเอกประวิตรในครม.มันจะปฏิรูปยังไง เราอยากจะแก้ปัญหายาเสพติด เราอยากจะทำให้ยาเสพติดบ้านของเราหมดไป ที่ปากบาลาเขาบอกผมว่าราคาตอนนี้เม็ดเผลอๆสิบบาท แล้วถามว่า เอาพี่แป้งมาอยู่ในคอรมอมันคงแก้ปัญหายาได้แหละครับ มันคือแป้ง พี่น้องที่รักครับ เชกเช่นเดียวกัน วันนี้เราเจอปัญหาค่าไฟแพง เราอยากจะทำให้ไฟฟ้ามันถูกลงถูกไหม
ใช่
ถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาไฟฟ้าที่มันแพง เราต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นตอถูกไหม แล้วปัญหาที่ต้นตอ มันเกิดจากการที่รัฐบาลนี้ ไปทำสัญญาให้เอกชนนายทุนพลังงานได้เปรียบถูกไหม แล้วถ้าเราเอาชัยวุฒนาคมานุสรณ์มาเป็นรัฐมนตรีมันคงจะแก้ปัญหาไฟแพงได้แหละพี่น้องเนาะ
มันควาย
จุดยืนของพรรคก้าวไกล ที่บอกว่า ไม่เอาสามปอมันจึงชัดเจนแบบนี้ มันจึงชัดเจนเพราะเรารู้ว่ามีพวกนี้เราพาประเทศไทยไปไหนไม่ได้ ไม่ต้องรอให้กระแสนิยมลด ไม่ต้องรอให้ประชาชนกลดา ถึงจะมาเข้าใจว่าอ๋อเพิ่งรู้ว่าประชาชนต้องการแบบนี้แล้วก็มาพูดทีหลังว่าจะไม่จับมือกับเผด็จการอย่างเด็ดขาด พรรคก้าวไกล เราชัดเจนมาตั้งแต่ต้น เราถูกตำหนิถูกสาดโคลน มาทุกรูปแบบ ถึงขนาดก็พูดว่าพวกเราเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีประสบการณ์ ลองดูแหละครับประเทศไทยวันนี้ผ่านมือผู้มีประสบการณ์มาตั้งนานแล้วแล้วเป็นยังไง จะมาด้อยค่า
ประสบการณ์สู ง
ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผู้เคยผ่านกรรมาธิการงบประมาณ เห็นมาหมดแล้วว่าหน่วยงานรัฐใช้เงินยังไง จะมาด้อยค่าประธานโทษสิริกัญญาเนี่ยผ่านงบประมาณมาสี่ปีรู้ไส้รู้พุงว่าหน่วยงานราชการซุกเงินเอาไว้ที่ไหน จะมาด้อยค่าพรรคก้าวไกลขอโทษผมนี่แหละที่จับทุจริตคอร์รัปชันบรรดาทุนดำจีนเทา อย่าว่าแต่บริหารให้เป็น จับคนโกงได้ด้วย ดังนั้นพี่น้อง ให้โอกาสพรรคก้าวไกล ให้โอกาสพรรคก้าวไกล ผมมั่นใจ สิ่งที่เราประกาศต่อพี่น้อง ว่าการเลือกพรรคก้าวไกลครั้งนี้ทั้งสองใบ จะทำให้ประเทศไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน จะเกิดขึ้นได้จริง แล้วผมจะบอกกับพี่น้องอย่างนี้ ว่าการเลือกพรรคก้าวไกลครั้งนี้ เพราะเดี๋ยวนี้เขาฮิตในการเลือกยุทธศาสตร์ใช่ไหมครับ เขาฮิตกันมากพูดเรื่องยุทธศาสตร์ราวกับว่าจะรู้ว่าใครจะชนะนะฮะ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ ถ้าเลือกพรรคก้าวไกล พี่น้องจะได้คุณประโยชน์มากที่สุดเพราะอะไร เหตุผลแรก ผมบอกพี่น้องไปแล้ว ว่ามันมีพรรคการเมืองบางพรรคที่ทรยศประชาชน เลือกก้าวไกลตบหน้าพรรคการเมืองนี้ได้ดีที่สุดพี่น้องครับ เอาให้เสาไฟฟ้ามันหัก เอาให้เสาไฟฟ้ามันหักเอาให้เสาไฟฟ้ามันหัก เราจะลงโทษคนที่ผิดคำพูด คนที่สัญญาเอาไว้กับประชาชน นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งที่พี่น้องจะได้จากพรรคก้าวไกล ข้อที่สองพี่น้อง ผมเชื่อว่าพี่น้อง เห็นปัญหาความไม่เป็นธรรม ในทุกๆรูปแบบ เรามองไปที่พี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเห็นการใช้กฎหมายความมั่นคงกฎหมายพิเศษ กฎอัยการศึก มีพี่น้องเราหลายคน ถูกซ้อมทรมานที่นั่น บางคนเสียชีวิต พรรคก้าวไกลที่ผ่านมา เราพยายามตรวจสอบคนเหล่านี้ เรามองไปที่พี่น้องสตูล เขาบอกว่าที่สตูล ต้องพยายามไปมันถึงจะถึง คือพูดง่ายๆก็คือ สตูลถูกมองข้ามจากผู้มีอำนาจมาโดยตลอด มองมาที่ภาคใต้พี่น้อง เราจะเห็นถึงความไม่เป็นธรรมในทุกรูปแบบ ภาคใต้เหมือนถูกแช่แข็ง ทั้งหมดนี้ล้วนเกิดขึ้นโดยผู้มีอำนาจ หลังจากที่เราเจอกับสถานการณ์แบบนี้ เราก็ตั้งพรรคอนาคตใหม่ เราพยายามนำเสนอวิธีการ ในการแก้ปัญหาอย่างตรงไปตรงมา ไอ้พวกผู้มีอำนาจเหล่านี้ เขาก็ยุบพรรคอนาคตใหม่ แล้วเขาหวังว่าการยุบพรรคอนาคตใหม่นี้ จะทำลายความฝันของพี่น้องประชาชนได้ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เพื่ออะไร เพื่อจะบอกว่าพรรคการเมือง ที่ผู้มีอำนาจเกลียดกลัวที่สุด มันคือพรรคก้าวไกลพี่น้อง ถ้า สิบสี่ พฤษภาคมนี้ พรรคก้าวไกลแลนสไลด์ ไอ้พวกมีอำนาจทั้งหลายเหมือนถูกถีบหน้าเลย และเด้งที่สามเล่งที่สาม ผมว่ามีคนแย่งซีนผม ไม่เป็นไรเราให้อภัยได้ และเด้งที่สามพี่น้อง การเลือกตั้งครั้งนี้ เราประกาศอย่างชัดเจน ว่าถ้ามีพรรคก้าวไกล ถ้ามีพวกเรา ไม่มีลง การเลือกตั้งครั้งนี้ เราจะใช้บัตรสองใบ เพื่อทำให้ประเทศเปลี่ยนแปลง เราจะทำให้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เป็นวันสุดท้ายของยุคลุง เพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยยุคเรา เราคือประชาชน ดังนั้นพี่น้อง ประกาศกันให้ชัด สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เราจะโดนสาดโคลนอีกมาก เราจะโดนใส่ร้ายป้ายสีอีกมาก เราจะโดนกระทำย่ำยีทุกรูปแบบ และที่น่ากลัวกว่านั้น ซึ่งผมกลัวมากที่สุด คือกกต.
เราต้องยอมรับ ว่าวันนี้เราอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ปกติ เราเห็นมาแล้ววันนี้ที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า ว่ามีบางหน่วย มันมีปัญหายังไง มีบางหน่วยจาหน้าซองผิดอย่างไร เราเห็นมาแล้ว เราเห็นการเก็บบัตร ที่บางจังหวัดในภาคอีสาน เป็นกระแสวันเดียวอีกวันหนึ่งกกตบอกว่าไม่มีอะไร ดังนั้นสิ่งที่ผมกังวลและหวาดกลัวมากที่สุดในวันนี้คือกกต คู่แข่งของพรรคก้าวไกลในวันนี้อาจจะไม่ใช่พรรคการเมืองต่างๆ แต่คือกกตนี่เอง สิ่งเดียว ที่พวกเรา จะสู้กับกลโกง คือพี่น้อง คือพลังของประชาชน ดังนั้นในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ พกไฟฉาย พกเทียนและไม้ขีดไฟ เพื่อไฟดับ เพื่อกกตเขาอยากประหยัดไฟพี่น้อง เตรียมมือถือและ power bank ให้พร้อม เราจะมาเขาดาว เขาดาวตรงนี้ของวันที่ สิบสี่ ซึ่งผมบอกไปแล้วคือวันสุดท้ายของประยุทธ์และการเริ่มต้นศักราชใหม่ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์คือนายกรัฐมนตรี ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากกว่านั้นอีกแล้ว เพราะผมรู้ ว่าพี่น้องชาวใต้ กำลังรอฟัง เสียงของนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ดังนั้น สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เลือกก้าวไกลทั้งสองใบ ให้พิธาให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ขอเสียงดังๆให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล